นิทานธรรมะ เรื่องพระมหากัสสปะ ปราบอสุรกาย เสียงลมพัดหวีดหวิวกลางป่าใหญ่ สัตว์น้อยใหญ่พากันเงียบสงัด ราวกับกำลังหวาดกลัวสิ่งลึกลับที่คอยหลบซ่อนอยู่ อสุรกายตนหนึ่งอาศัยอยู่ที่นี่มานาน ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้ เพราะมันมักออกมาก่อกวนในยามค่ำคืน บางครั้งทำให้ผู้คนล้มป่วย บางครั้งหลอกหลอนให้คนเดินป่าเสียสติ ต้นไม้ใบหญ้ายังสั่นไหวด้วยอำนาจแห่งความโกรธแค้นของมัน ชาวบ้านที่อยู่รอบป่าใหญ่ต่างพากันทุกข์ระทม จนต้องพากันไปกราบพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับรับฟังแล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในหมู่สาวกของเรานี้มีพระมหากัสสปะ ผู้เลิศทางธุดงค์ ผู้มีความเพียร ความสันโดษ และขันติสูงสุด จงไปนิมนต์ท่านเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านเถิด พระมหากัสสปะรับนิมนต์ด้วยจิตสงบ ท่านออกเดินธุดงค์ไปยังป่าใหญ่ โดยนุ่งห่มเพียงผ้าบังสุกุลเก่าๆ ไม่สะดุ้งสะเทือนต่อความหนาวร้อน เสียงชาวบ้านต่างพากันซุบซิบว่า ท่านมหากัสสปะเดินไปเพียงลำพัง ท่านไม่หวาดกลัวเลยหรือ พระมหากัสสปะยิ้มแล้วเอ่ยว่า เราไม่ได้ถือดาบ ไม่ได้ถือหอก สิ่งที่เราถือคือศีล สมาธิ และปัญญา สิ่งนี้แหละคือเกราะและอาวุธอันแท้จริง ในคืนนั้น พระมหากัสสปะปักกลดใต้ต้นไม้ใหญ่ ตั้งจิตภาวนา เสียงคำรามก้องป่า กิ่งไม้หักโครม ฝุ่นควันคลุ้งขึ้น อสุรกายร่างดำทะมึน ดวงตาแดงฉาน ปรากฏตรงหน้าแล้วพูดว่า มนุษย์ผู้กล้า เจ้ากล้ามาบุกรังของข้า เจ้าจะต้องดับสูญ มันพุ่งตรงเข้าหาพระเถระด้วยร่างสูงใหญ่เหมือนภูเขาเคลื่อนที่ พระมหากัสสปะเพียงลืมตาช้าๆ เอื้อนเอ่ยพระคาถาด้วยเสียงสงบ ขันติปรมังตโปตีติ ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง ทันใดนั้น รัศมีแห่งขันติแผ่กระจายออกจากกายพระเถระ ราวกับแสงทองส่องกลางราตรี อสุรกายหยุดชะงัก ร่างที่พุ่งเข้ามาราวกับถูกตรึงด้วยโซ่แห่งธรรม อสุรกายร้องคำรามก้อง แล้วพุ่นเปลวเพลิงมหาภัย พุ่งเข้าใส่พระมหากัสสปะ แต่ไฟนั้นกลับดับหายไปกลางอากาศ เหมือนถูกเมฆแห่งเมตตากลืนกิน พระเถระนั่งสงบไม่หวั่นไหว แล้วภาวนาต่อ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข เปลวไฟแปลเป็นลมเย็น ดับความร้อนทั้งป่าให้เย็นลง อสุรกายโกรธยิ่งนัก จึงแปลงกายเป็นงูยักษ์เลื้อยพันกายพระเถระ แต่มันพันได้เพียงเงาแห่งรัศมีที่โอบล้อมพระมหากัสสปะไว้ มันกูร้อมอย่างเจ็บปวด พระเถระกล่าวว่า ดูก่อนอสุรกาย ความเกรี้ยวกราดยิ่งมีก็ยิ่งเผาใจตนเอง เจ้ามิได้ชนะเราเลย แต่เจ้ากำลังพ่ายแพ้ต่อไฟโกรธในใจของเจ้าเอง คำสอนนั้นดุจสายฟ้าแลบแทงใจอสุรกายสะดุ้ง น้ำตาไหลพราก ภาพอดีตผุดขึ้นในใจตน ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นมนุษย์ ผู้ฆ่าสัตว์ ล่าเนื้อ ไม่เคยรู้จักเมตตา กรรมเก่าจึงฉุดให้กลายเป็นอสุรกาย มันนั่งลงก้มกราบพระมหากัสสปะด้วยเสียงสะอื้น ข้าแต่พระเถระ ข้าพระเจ้ามืดบอดมานาน ข้าพระเจ้าสร้างบาปจนกลายเป็นอสุรกาย วันนี้ได้เห็นพลังแห่งเมตตาและขันติ ข้าพระเจ้าจะไม่เบียดเบียนผู้ใดอีกต่อไป พระมหากัสสปะจึงแผ่เมตตาอีกครั้ง รัศมีส่องสว่าง อสุรกายค่อยๆแปลเปลี่ยนจากร่างน่ากลัว กลายเป็นวิญญาณสงบที่ไม่ก่อทุกข์แก่ผู้ใดอีกต่อไป รุ่งเช้า ชาวบ้านเห็นว่าป่าใหญ่สงบลง ไม่มีเสียงคำราม ไม่มีเงาของอสุรกายร้าย ทุกคนต่างโห่ร้องยินดี พากันมากราบพระมหากัสสปะ ท่านกล่าวเพียงว่า อย่าคิดว่าเราเอาชนะด้วยฤทธิ์ สิ่งที่เราชนะอสุรกายได้ คือธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า หากเราทุกคนตั้งอยู่ในศีล มีขันติและเจริญเมตตา มารใดๆก็ไม่อาจเอาชนะเราได้ ชาวบ้านต่างซาบซึ้งในธรรม และตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามคำสอนตลอดมา ขอคิดจากนิทานธรรมะเรื่องนี้ พระมหากัสสปะเป็นเอตทัคคะ ผู้เลิศทางธุดงค์ ทรงแสดงให้เห็นว่าความสันโดษ ความเพียร และขันติเป็นพลังยิ่งใหญ่ ความโกรธเผาใจตนเองก่อนเสมอ เมตตาธรรมคืออาวุธที่ปราบทั้งมารภายนอกและมารภายในใจเราได้แท้จริง ขอฝากธรรมะและข้อคิดดีๆ เพื่อเกิดเป็นอานิสงส์ในหัวใจ เกิดเป็นอานิสงส์ยิ่งใหญ่แห่งการทำบุญ จงบังเกิดกุศลแห่งบุญด้วยเทอญ อนุโมทนาสาธุ